เหมือนเป็นหมวกของ มีใครไหมครับมีใครไหมทุกคน ไม่มีนะ ไม่มีใครอยู่นะทุกคน เดี๋ยว เป็นไรกันครับ สวัสดีครับผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ ผมจะพาทุกคนมา ดูอะไรบางอย่างนะครับที่ผม เห็นมาหลายวันละนะครับ ของป่าเขตนี้นะทุกคน ผมเข้ามาหลายวันละนะครับ ตอนที่ผมมาหาเปียกนะผมได้ยินหลายครั้งหลายครั้งมากๆนะครับมีเสียงร้องจากผืนป่าด้านนู้นนะครับ ซึ่ง ตัวผมเองก็ไม่กล้าตามไปกลัวว่าจะมีใครอะมาแกล้งผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย นะผมก็ลอง อ่าจริงๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วนะทุกคนผมก็ ไปแล้วก็กลับมาอีกผมก็ยังได้ยินอีกทุกคน นี่แหละผมก็เลยเอะใจแล้วว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ มันเหมือนกับเสียงของ หนุ่ม หนุ่มหรือเด็กนี่แหละทุกคนไม่แน่ใจนะ เหมือนว่าร้องแบบทรมานอะแบบตัวเองทรมานอยู่อะไรเงี้ย อ่ะเดี๋ยวลองไปฟังกันดูทุกคน ผมมาเส้นนี้ทีไรผมได้ยินทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมไปตามหาหลายรอบผมก็ไม่เจอนะตต้นตอของเสียงเดี๋ยวยังไงให้ทุกคนได้ฟังเสียงก็ยังดีนะครับ เนี่ยผมมาถึงเขตนี้ผมจะได้ยินละ นี่ผมมาถึงเขตนี้ผมจะได้ยินละทุกคน เนี่ยสามวันละวันที่สามแล้วที่ผมได้ยิน ในป่าเขตนี้นะทุกคนวันที่สามแล้ว ก็หาดูเต็มที่แล้วนะทุกคนหาดูเต็มที่แล้วไม่เจอไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวลองฟังกันดูครับทุกคนลองฟังกันดู เสียงมันดังจากทางไหนครับทุกคน เห็นไหม ผมยิ่งเข้าใกล้รู้สึกว่ายิ่งไกลนะครับ มันดังจากทางไหนเอ่ยทุกคน วนหาทั่วป่าแล้วนะเนี่ย มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เจอ เดี๋ยวเสียงมันดังจากทางไหนเนี่ย เจ้าป่าเจ้าเขา ที่สิงสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ ถ้าพวกท่านเมตตาผู้ที่ได้รับความลำบาก การที่โดนรังแก ได้โปรด ท่านเปิดทางให้ผมได้พบผู้คนที่ลำบากหน่อยได้ไหมครับ แต่ถ้าเป็นสิ่งชั่วร้ายจงปล่อยผ่านก็ได้ ผมไม่ไม่ได้เตรียมธูปเตรียมเตรียมเทียนอะไรมาทั้งนั้นนะครับ ก็ผมยกมือไหว้นะครับ ท่องไว้ในใจสักพักหนึ่งเหมือนกันละทุกคนแล้วก็ แล้วก็ลองพูดออกมาดูด้วยนะครับ ก็วอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในผืนป่านะครับ ให้ดลบันดาลให้ผมเนี่ยได้พบกับเสียงปริศนาที่ผมค้างคาใจมาหลายวันมากๆแล้วนะครับ วู้วู้ ฮู้ ไอ้หนู มีอะไรลำบากตะโกนมาได้เลยนะ ยิ่งไกลยิ่งไกล ยิ่งไกลยิ่งไกลนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงของมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับ เสียงมันอยู่ไหนกันแน่นะทุกคน ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจ โปรดดลบันดาลให้ผมได้พบ ผู้คนที่ลำบากหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวทุกคน ผมจะเห็นละ เดี๋ยววันนั้นผมก็มาที่ทางนี้เหมือนกันนะทำไมผมไม่เห็นอะไรเลย แต่ตอนนี้เหมือนผมจะเห็นละ เดี๋ยวเรายังไม่ต้องเข้าใกล้ครับ เผื่อมีอะไรล่อลวง เราก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอยู่จากตรงเนี้ยซูมไปแล้วกันนะครับ ทุกคนครับช่วยดูหน่อยครับว่าเป็นใครครับ มีคนแอบดูอะไรอยู่บ้างไหม แต่ตอนนี้ผมเห็นหมวกของน้องละ เหมือนเป็นหมวกของ มีใครไหมครับมีใครไหมทุกคน ไม่มีนะ ไม่มีใครอยู่นะทุกคน เดี๋ยว ปลอดภัยละถ้างั้น ไอ้หนู หนูครับ เจ้าหนู เจ้าหนูครับ โอ้ลกจัดเดี๋ยวไปอีกทาง ลองซอไปดู เป็นไรกันอ่ะ ไอ้หนู เป็นไรกันครับ พี่มาพี่มาช่วยครับพี่มาช่วย หนู อยู่หมู่บ้านอะไร มีรองเท้าถอดไว้ด้วยนะครับ พี่มาช่วยพี่มาช่วยหนูมีอะไรไหมครับหนูเป็นอะไรกันครับ หืม น้องๆเป็นอะไรกัน เดี๋ยวพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วเป็นอะไรกันครับ ฟังพี่ออกไหม คือตรงนี้มันติดชายแดนด้วยไงทุกคน ผมไม่รู้ว่าน้องมาจากที่ใดนะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปแก้เชือกให้น้องดูแล้วกัน ไอ้หนูไม่ต้องร้องแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว ไอ้หนูไอ้หนูพี่มาช่วยแล้ว หนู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 พี่มาช่วยแล้ว พี่มาช่วยแล้วครับพี่มาช่วยแล้ว โอ้ทุกคน เหมือนโดนมัดเอาไว้ด้วยนะ น่าจะฟังไม่ออกน่าจะมาจากประเทศเพื่อนบ้านนะดูท่าแล้ว อย่างว่านะป่าเขตนี้มันติดชายแดนไม่แปลกที่ประเทศเพื่อนบ้านจะข้ามมา ไม่ต้องกลัวพี่ไม่ต้องกลัว ฮอกกีฮอกกี โอ้ โอ้น่าจะเจ็บมือทุกคนมือพองหมดเลย อ่าเป็นไงหลุดได้ยังได้ไหม นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ย โอ้มันเอาไม้ทับด้วย เอาไปไหน เอาหนีผมเฉยเลย โอ้โอ้โอ้อย่าไปร้องไม่ต้องร้อง หนีผมหมดเลยทุกคนดูดิ มันเอาผ้าเนี่ยมัดด้วย ผ้าสีเหลืองครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเอาไว้ไปให้อาจารย์ผมดูนะครับว่าเป็นฝีมือของใครนะ นี่เหมือนจะเป็นรองเท้าของน้องๆ เออไอ้หนูจะหนีพี่ทำไมพี่ไม่ได้ทำอะไร พี่มาช่วย น้องๆหนูๆพี่มาช่วยครับ ร้องทำไมพี่มาช่วย โอ้วิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย วิ่งหายวับไปเลย เอาวิ่งหนีผมไปแล้วทุกคนคนนู้น วิ่งหนีผมไปแล้ว อ๋อเหมือนจะเจออีกคนหนึ่งนะ ไอ้หนู ล้มลุกคลุกคลานเลยนะครับ ไอ้หนู หนูครับ อ๋อเป็นไรเนี่ยวิ่งหนีผมทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจเนี่ย หนูครับ แล้วผมจะพูดยังไงเนี่ยผมคุยก็ด้วยก็ไม่รู้เรื่อง จะวิ่งหนีพี่ทำไม โอ้ย โธ่ พี่ไม่ทำอะไรหรอก หนีพี่ทำไม โอ้วิ่งหนีหัวซุนหัวซุนกันไปเลย ผมไม่รู้ละผมช่วยแกะให้แก้มัดให้ละ นะน้องหนีผมผมก็ไม่ตามนะครับทุกคน ผมช่วยได้เท่านี้แหละ ช่วยเต็มที่แล้ว ไอ้หนู เอ็งหนีพี่ทำไม เมื่อกี้เห็นตรงนี้อยู่คนหนึ่ง ไม่เข้าใจจะหนีผมทำไม ก็ไม่เป็นไรผมได้ช่วยก็พอละ <coughs> ว่าจะเอาหนมเอาอะไรให้กินซะหน่อย น้องวิ่งหนีไม่สนโลกเลยอะ เดี๋ยวผ้าพวกนี้ผมจะเอาไปให้ลุงสามดู ว่ามันเป็นฝีมือของใคร แล้วผมต้องบอกกับทุกๆคนเลยนะว่า มันนะครับไม่ใช่ มนุษย์ทั่วไปอย่างแน่นอนนะครับ นะ มันไม่ใช่มนุษย์ทั่วไป มันน่าจะมีพวกวิชาอาคมนะครับ พาแค่นี้น้องยังหลุดไม่ได้ทุกคนก็คิดเอาแล้วกันนะ อ่าทุกคนเดี๋ยวจะเอาผ้าพวกนี้ไปให้ลุงสามตรวจเช็คดูอีกทีนึง ส่วนน้องๆหนูๆน้องหนีผมก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ถ้าผมพอจะช่วยแล้วผมก็จะช่วยแล้วกัน โอ้ยหนีกระเจิดกระเจิงกันไปละ ผมก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแล้วครับทุกคน ก็ได้ดูได้แค่ดูได้แค่ดูนะครับ อย่างน้อยผมก็ยังได้แก้เชือกให้น้องให้อะไรอยู่ ตอนที่ผมเข้าไปอะทุกคน เหมือนมีพวกไม้พวกดินนะครับทับถมน้องเต็มไปเลยอะข้างในอะ น้องดิ้นนะครับจน ณบริเวณแห่งนั้นนะครับเต็มไปด้วยรอยถีบรอยอะไรทั้งนั้นเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนำของพวกนี้ไปให้ลุงสามดูก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ